แกได้แล้ว
มีเกินไปเนี้ย
แปะใส่ นี่
ไม่เหมือนอมยิ้มเลย เหมือนขี้หมาเลย ไม่
อมยิ้มหรือว่าขี้หมาวะนะ
ทำก็ไม่สวย ไม่มีสีชมพูให้เลยอ่ะ
อมยิ้มหรือว่าขี้หมานะ
อะไรร้านอะไร
พี่สั่งปกติแกเวลาออกมาอะไรวะร่างผิดหรือเปล่าไม่รู้ ร่างผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไหน พอของให้ไปตั้งเยอะดูของใส่สิ
อืม ดู อืม แปะ
เป็ดได้เดียว
<laughs> อย่าปิดรูละกัน เขาไม่ให้ปิดรู
ขอแค่เอาอะไรเล็กๆมาให้ฉัน
อืมอันเล็กต้องอันเล็ก
นี่โอ้ยนี่ได้
ใหญ่เกิน
อ่าได้วันนี้อ่ะได้
นี่อันนี้ได้แกะเลยพ่อมันได้แค่ชิ้นเดียวเพราะสองคู่ไม่ได้แล้วเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่มมันปิดรูไม่ได้เนี่ยเพิ่มออกมา มันปิดรูไม่ได้
อะไรอะ เอาอีกสองสี
สองสี
ไม่เอาสีส้มแค่นั้นเอง
อืม
สีขาว
ได้สองสี เดี๋ยวแปะ อืม
อะไรล่ะ แว่นตาก็ไม่ครบเลย
อืม อืม
ใส่อะไร เพื่อเขาให้สติกเกอร์มาเราไม่ได้ใช้
อืมใช่
อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งอัน
เอเสร็จแล้วอันหนึ่ง <laughs> แบบนี้
ต้องรอ
ใส่พวงกุญแจ
นี่
ก็ออกมาแบบนี้
เช็ดเอาผ้ามา
ใส่พวงกุญแจ ผ้าเช็คได้
ว่าเช็ดจะเอาพิมพ์ออกมาเลย
อืม
มันปิดรูใช่
เนี่ยใส่พวงกุญแจเอาสีอะไรก็เอา
โอ้โห สีวัน
ใส่พวงกุญแจ
ไม่ต้องน่ารักเอาสิ
อืม
อันนี้แน่นสุด เนาะ
ก็เหมือนกันแหละน่ะ เอาอันไหนก็ได้สีเขียวเหรอ อืม
ต้องความจริงว่าใส่ไม่เป็นเอง
<laughs>
เออทำไม คือตอนไปแม่ให้ใส่ด้วย
เพราะว่าฉันเคยเคยบอกว่าใส่ยังไงเคยเคยอยู่ เคยบอกว่าใส่ยังไงอยู่ รอยรูเลยเป็นรูนะเออ
รอให้แห้งก่อนแล้วค่อยเอาให้แม่ตัวเองใส่
อืมอืมอืมรอยแห้ง
เพราะแม่ก็ใส่เป็นนะ แต่ตัวเองใส่ไม่เป็น
เสร็จแล้วของเจ้าสีขาวลูก <laughs> พี่เห็นสีขาวอยู่สีขาวลูกอันเดียว เห็นอยู่สีขาวลูกอันเดียว
นิดหน่อย ด้วยน้ำตาลเม็ด
เออ
อะไรได้แค่เดียวลิกไป
อันนี้สติกเกอร์ เอาไว้